สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวธงชาติ
ที่ไหน
ตรงที่โรงเรียนอยู่ตรงตรงนั้นครับ
โรงเรียนใคร โรงเรียนใคร
โรงเรียนที่แหละ
เหรอ
ใช่ดูธงที่สิ
ไหน
นี่
ชืบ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 โอ้โบกสะบัดใหญ่แล้ว
ใช่
ตรงผืนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ลมแรงนะพี่กัปตัน
ลมแรงมากๆเลยครับ
ริมโขงลมแรงอยู่แล้ว
ลมแรงนะครับ
โอเคเอาลงมาให้เพื่อนดูสิ
โอเค
เมื่อกี้ผูกเสร็จแล้วก็พี่กัปตันก็ชักขึ้น
ชิบ
ดึงดึงได้ไหม ผูกเองต้องแก้เอง
เป็นสถานีตำรวจ
<laughs> สถานีตำรวจอะไร
สถานีตำรวจในชักธงลง
โอ้วันนี้วิวสวยนะพี่กัปตัน เห็นภูเขาไกลๆดู
ต้องบอกสมัครนะครับ
ชักลงมา เอาชักขึ้นให้เพื่อนดู ชักขึ้นก่อน ไม่ต้องจับแล้วปล่อยก็ได้
ต้องดึงเชือกให้มันตึงๆ
อืม อุ้ยเมฆเห็นวิววิวิวสวยวันนี้พี่กัปตัน
ฝนจะ ฝนตกทั้งวัน
โอ้โบกสะบัดดีนะลมแรงมาเลย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยเป็นไรไม่รู้ ตั้งแต่ไปซ่อมมา เหมือนไม่ค่อย ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่กัปตัน
ได้
เราเปลี่ยนเพราะที่เราเอาไปซ่อมมาไม่รู้
ใช่
โอ้ลมแรงแล้วผูกแน่นๆนะ ต้องใช้เชือกมันตึงนะ
ใช่ให้เชือกมันตรงนี้เห็นแล้ว
มันตึงไหมนั่นน่ะ
ตึงอยู่เลยเห็นไหม
มันตึงยังไงเนี่ย
เห็นไหมมันตึงอยู่ เห็นไหม เชือกตึง
<laughs> ไปไปเอาลงเอาลงแกะได้แล้ว มันคับแล้ว
อย่าง
เดี๋ยวเอาลงมาแล้วก็ <laughs> ดีใจได้เล่นธง ก็ไม่ค่อยโฟกัสนะพี่จัน
นี่ครับดูเสาสิ
ไหน
เสา นี่ไงเสา
เดี๋ยวก็ถ่ายอยู่ แต่เอาลงเอาลงให้เพื่อนดูอีกรอบนึง
ได้เดี๋ยวตำรวจเอาลงให้ดู
ลงแล้วแกะนะทีนี้ กลับบ้านละค่ำละ
นี่ครับธงชาติขึ้นไปครับพี่
เอาลงได้ละเอาลงแล้วแกะ
ไม่แกะครับ หนูจะเล่นธงชาติ เนี่ย
ทำไมชอบธง
ชาวทางปีหัวใจรักธงและออก
<laughs> หัวใจรักธง
ใช่
<laughs>
ดีดี ดี
โอเคอ่ะจากลงแล้ว เอาบายบายเพื่อนกัน
ยัง
ยังไม่บายบายเหรอ
ยาก
มาพอได้แล้วเอาขึ้นแล้วลงหลายรอบแล้ว
หนูไม่ ไปธง
ไป เอาลงมาเร็วๆเดี๋ยวยุงกัดเลย ยุงเริ่มออกมาแล้ว
ถ้าขึ้นแค่นี้พอ
แค่นี้ก็โบกแล้ว
ไว้ ตำรวจไปสถานีตำรวจอะไร ตำรวจ
เอาละบ๊ายบายเพื่อน
อย่าง ไม่
เอาบายบายเพื่อนก่อนค่อยแกะเร็ว ทัน ตรงแต่พื้นนี่แล้วนะ ตรงแต่พื้น
ตำรวจชักขึ้นแค่นี้
อืม
ตำรวจมีสถานีตำรวจ ด้วย
ตำรวจอยู่ไหน
มี สถานีตำรวจว่าเอาธงขึ้นแค่นี้
ทำไม
เอาธงขึ้นแค่นี้สิไว้อะไรคนตาย
เอาไว้ครึ่งเสา
เอาไว้ครึ่งเสาไว้
อืม กรณีที่มีบุคคลสำคัญเสียชีวิต
ชีวิต
อืมถึงลดธงครึ่งเสา
ธงลงขึ้นเสา
อ่ะผูกเสร็จแล้วเร็ว
เดี๋ยวอุ้ย
ๆยุงกัดแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ดู ใกล้ๆ เห็นไหม
เห็นแล้ว
หนูนั่งเกาตรงนี้ก่อน
มันยุงมาแล้วนะยุงเยอะแล้ว
โอ้ย ยัน
อ่ะไปไปไปเดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเอารถจักรยานมาปั่นอยู่ริมโขงก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืม
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ